รั่วอย่า
โอ้โหลืมเปลี่ยนมุมมอง
โอ้โห
เฮ้ยเล่นได้อยู่เหมือนกัน
โคตรเท่ โคตรเท่โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแสน
บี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  บีหมดเลย
รีไหมรีป่ะ
ระยะไกลไม่งั้นผมก้าวไว้ไก่จานแล้ว
รีไหมรีไหม รีไหม
กลาง บีบีบีห้าวินละ
ฮะกูได้ยินว่ารีรีรี
ให้ ให้พี่วุฒิดูกลางคนเดียวพอ
ไวเหรอ
กลางกับบน
ไหว
สองคนสองสองคนอยู่อยู่อยู่เนี่ย
คนเดียวพอ กลางกับบนกลางกับบนนะ
ไปดูบน โอเคเจ็ดยับอยู่นะ
บี ล็อกกลาง
ดู
โอ้เดิน
อ่า
อยู่ครับผม
ห้าสอง
ที่เหลือยาวเลย
กลางเข้าหนึ่งตัว
กล่องไม่มี
กลางปัดขวาปัดขวาได้
ไป
กล่องไม่มีนะกล่องไม่มีกล่องไม่มี
กลางสองตัว
กลางหนึ่งใต้หนึ่งกลางใต้หนึ่ง
กล่องไม่มีเล่นเลย
สามแยกไอ
ในบีในบีหนึ่ง
ที่วางบี
กลางไป
ไป
วางที่วางที่วางที่วาง
มันไม่มีใครเดินทิ่มในบีอ่ะ
ประตูคู่เข้าประตูคู่เข้า
เจ๊เจ๊ มันไม่ต้องออกมามันไม่ต้องออกมา
อยู่หน้าเอง
มันไม่ต้องออกมานะ
โอเค
ดูหลังให้
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ที่วางที่วาง
อิงที่วางนี่อิงที่วางนี่
หน้ากลาง
ในบีตัวหนึ่ง
ไม่ต้องออกมา เออเองเองมันเลยต้องออก
โอ้ยิงไม่โดน
โอ้ยเหี้ยไปบนไปบนนึกว่าเจ็ดยับเดินมาแล้วเมื่อกี้ บนตาย
ในบีในบีตัวหนึ่ง
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
แล้วสองสองสอง
เอเอไอตัวอ้วนเข้าประตูคู่นะล่าสุดอ่ะ
สวยตัวเดียว
สุดท้าย
ไหม
ไอ้อ้วนไอ้เนี่ยประตูคู่อ่ะสวย
สวย
เฮียนั่งทำเฮียอะไรวะ เปิดดาวไม่พอเหรอ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่วัดไม่ได้ วัดวัดไม่ได้ต้องรอยิงอย่างเดียว
รอยิงไง เออมันต้องรอยิง
ใจไม่ถึงนี่หว่าวัดไม่ได้
มันจะรั่ว
มันไม่มีตลับเมตรอะดิไอ้เหี้ย
อะไรกันไม่ได้ หนักกูได้เหมือนกันทีเนี่ย
เอาก็มันไม่มีตลับเมตรมันจะวัดยังไง
กล่องไม่มีนะกล่องไม่มีกล่องไม่มี
ขวาขวาขวาจะปัดขวาจะปัด
โอ้ขวา ถ้ามีคนนั่งล็อกขวาซ้ายใจให้เล่นได้
กล่องกองกองงอกองงอ
ไอ้ติด
กลางกลางนี้
กลางเข้า
กองกองกอง
โอ้ย
กอง
บี
ประตูคู่
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย หน้าหน้าซ้าย
สามแยกสามแยกแยกปัด
ทำแยกปัดสวย
เรื่องสาม
กลาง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 ระวังนะ
เทล่าล็อกล็อกนั่งนั่งล็อกขวาให้หน่อยนะ
ไว้ล่างเจ็ดยับ
เฮ้ยไอ้กบไม่ต้องออกมาเดี๋ยวผมดูหลังให้กบไม่ต้องออกมา
เทล่านั่งล็อกขวานะ
อีที่วางบีดิอีที่วางบีเลย
อย่าให้ขวาปาด
ยิงเลยยิง
ที่วางเลย
ซอยซอย
ประตูคู่ ซอยเลย
วางเลยวางเลย
เออไว้บนมันตัวท้ายไว้บนมัน สวย โอ้ไอ้เหี้ย โทษทีว่ะ
นั่ง
ไม่โดน
นั่งล็อกขวา
ไอ้เหี้ยเจ็ด
ไม่ใช่ ของกูอยู่กล้องจับด้วยเมื่อกี้เขินเลยบอกให้
บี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 
เจ็ดเจ็ดยับแม่งยิงล่อให้กูตั้งนานเลยเหี้ย ยิงไม่โดนว่ะโทษโทษโทษ
ไปขวาปาดพี่
ปาดปาด
ไม่มีใครนั่งล็อกอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหออกกันนะ
กลางก็กลางกลางมีกลางมีสองตัว
เฮ้ยล็อกกันหน่อยดิ
มีสองตัว
ขวาตาย ถ้านั่งล็อกขวาก็จบแล้ว
กลางซ้ายหนึ่ง ระวังสามแยกระวังสามแยก
กล่องมีนะกล่องมีกล่องมี
ระวังสามแยก ไว้ล่างสอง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 
เอาไปละ
สวย
ไอ้อ้วนกับไอ้เหี้ยเนี่ยครบ
ครบแล้วกล่องตายไปแล้ว
ไว้ล่างสองไว้ล่างสอง
เอาบีเลย
เล่นดีเลยเล่นดีเลย
ไปเลยอุ้ยกลางไอ้เหี้ย
ตามตามตาม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สามแยกสามแยกสามแยกระวัง
ไม่เล่นไม่เล่นมอนไม่เล่นหน้าเอ
สามแยกระวัง
ได้มาละ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เข้าบีดิ เจ็ดยับเจ็ดยับเจ็ดยับไปบี
ไม่เล่น
วางวางวาง
อยู่บนไว้บนไป
ไปบนไปบน
สวย
ไป
โอ้
บีบี
อ๋อที่
โห
บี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 
ก็ว่าทำไมไม่ไปแง่ดักเอาใช่ไหม
มันมีมันมีอีกตัวอยู่ไอ้ที่นี่มันไม่ลงอยู่แล้ว
ดักตัวปาดกันดิ
ไม่มันลงมันลงมายิงกู
ดักขวาป้าดนะดักขวาป้าดอ่ะ
นั่น
มอนไปยิง
โอ้โอ้โดนเดี๋ยว
ตายชิดที่ยิงมันดิ
เออมันลงมายิงพี่เว้ยตรงกลางมันเห็นพี่เดินไป
ระวังขวา
กล่องไม่มีนะ กล่องไม่มีนะ
กลางกลาง
กล่องไม่มี
ขวาไม่มี
เข้าดูปูไปเลย
ซ้ายซ้าย
สวยครับสวย
บีสามตัว
ประตูคู่ประตูคู่
อยู่
ประตูคู่ประตูคู่
หน้าเอหน้าเอหน้าเอ
มีตาย
กบไม่ต้องออกมา
มีอีกตัวหนึ่งนะในบี
ดูหลังให้
เฮ้ยดูโหอยากอยากได้ที่ประตูคู่มากเลยมันมีประตูคู่อยู่อะ
ยิงที่วางบีเลย
เออ
พี่โดนบนยิงอะดิ
ที่วางดีที่วางดี
ถ้ากูทิ่มอะ
เอาหายเฮีย
ไอ้นั่นหรือเปล่าที่วาง
ตายห่าตายห่า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
บีเมื่อกี้
เอาเลยเอาเอาเอาวางเลยวาง
ผมยิงให้ ไอตัวที่เล่นประตูคู่ตายแล้วนะ
กูยืนรอเลย
ตัวท้ายตัวท้ายแล้ว
ไอ้อ้วนอยู่ไหน
อยู่ลูปูลูปูลูปู
ลูปูลูปู
ต้องวางบีเหรอ
หน้าบีนะ
เออ
วางบีพี่วางบี
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หน้าบีอยู่หน้าบี บน มันเข้าไปแล้ว
ที่วางแล้วที่วาง
ซอย
ลึกแล้วลึกแล้ว
วางที่วาง
ซุกซุก ซุกอยู่ซุกอยู่ซุกอยู่
มัน อยู่ลึกมันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
เรียกเลยอะ
ที่วางที่วาง
อยู่ไหนอ่ะ
กูกูเล็งรอเนี่ยดูดิ
เจ็ดเจ็ดเดียวหาไม่เจอ
ซุกอยู่
ก็บอกว่าลึกลึกแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ลึกมันอยู่ลึก
เขาไม่รู้อ่ะ
เขาไม่รู้เขาใส่เดดแบบ
เขาไม่รู้กันเออ อะอะไรวะซุกซุกซุกกูก็งงเหมือนกัน
ซุกซุก
ไอ้เหี้ยกูเห็น
ตาย
กล่องไม่มีนะกล่องไม่มี
ขวาตาย
เขาปูไปเขาปูไป
โอ้โหกลางกลางกลาง
โอ้ในบีสองตัว
ตัว
ในบีสองตัวนะ
เฮ้ยตัวประตูคู่ออกมาประตูคู่ออกมา
กู อุ้ยกลางไว้ล่าง ขวาท้ายท้ายตารางใครเล่นวะ
ที่วางบีตัว
เออ หน้าเอหน้าเอ สวย
ในบีเหลือจะเหลือ
ไอ้น็อตไอ้น็อต
ลองบี
ในบี
ยิง เห็นไหมน่ะ
แป๊บแป๊บ
ใครเล่นท้าย ขวาท้าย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 เออวาง
สวยตัวท้ายวาง
ท้ายท้ายท้ายไอ้อ้วนอ่ะ
โอ้ยเอา
ห้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ไม่ว่าศูนย์ห้ามาไง
เอ้ยเอ้ยไม่ติด